เมียเต็มด่างอีหลี <laughs> บังนี่ สวัสดีครับพบกับผมครับบ่าวอีสานล่าเงินวอนครับมื้อนี้สิพากันไปหาปลาหากุ้งครับ ครับทีมงานครับ กำลังสิไปหาปลาหากุ้งนะครับละวันหยุด <laughs> ไปเบิ่งกันว่าสิมีปลามีกุ้งบ่มื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ ลงคลิปโดนเนาะครับเนาะ ก็ย้อนว่า พายุเขาน้ำเนี่ย แล้วก็โรคระบาดน้ำเนี่ยเนาะก็เลยบ่ได้ ลงคลิปมื้อนี้ อากาศดีครับแจ่มใสก็เลยถือโอกาสว่าสิพากัน ไปหากุ้งหาปลาเนาะครับเนาะ นะครับ ติดตามมาเบิ่งเลยครับ มาหาอยู่หากินที่เก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาหาปลาหากุ้งครับ น้ำจะขึ้นเนาะ เบิ่งน้ำ เออผมใส่มือไหมใส่มือนี่ ใส่มือนั่นแหละเอาเลย ชัวบโอ้ยล้มตีกับอืมล้มตีกับ เนี่ยบ่แตกซ้ำ เบิ่งครับว่าสิได้บ่ครับมาลุ้นกันครับ <laughs> เอาเตี๋ย สามเทื่อแล้วเตี๋ย ได้บ่บาทแรก มิด รอบนี้มันก็สามรอบแล้วเนาะ บ่ได้ครับ ยับไปพุ่นน่ะอีข้างหน้าพุ่นน่ะ พี่นาอีมาทางซ้ายพี่นา เอ้ย ตูมโว้ยยาวน้ำปลา เบิ่งครับมาลุ้นกันครับบาทนี้ บาทแต่อยู่บังเก้าเว้ย แล้วบรรยากาศเนาะครับเนาะ อ๋อที่เราเคยมาแล้วเมื่อนี้น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นคักอยู่ครับ โอ้มีครับมีมีมีโตครับมีโตล่างแหเนี่ย เอามาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน มีโตอยู่ครับเป็นปลากระบอกครับ เป็นปลากระบอกครับเป็นปลากระบอก นั่นพันเอกกับ ท่านแม่กระแตง กีฬากุ้งเนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับเพิ่งโตเพิ่งโต โตปลาท่านยังไงครับ อันนี้
ปลาชิโก
นี่ อ้าว
วาซาบิยำเป็นตัวเลยครับ
โต <laughs> บุกินน้ำเลี้ยวแบบนี้ คืออย่างในคลิปของพวกกัน
เวียดนามเออโอ้ยมีหัว
เวียดนาม มายำไป
โตบักแกกัดย
ได้ยักตัวเมื่อกี้สามเตี่ย
ลูกฟ้องหมด มึงเสียบ่ลงฟังพี่บ่
พูดน่ะเอะอีไปรถอีอีมันหลอดดังก็จะมาอยู่ดอก วันนี้พัน เอกกับพันแม็กกะทิ ลากกุ้งเนาะครับวันนี้เนาะครับ ปลาอยาก บ่ค่อยมีปานใดปลามัน น้ำไม่ ฝนมา เบิ่งปลาก็ยังหกอยู่ <laughs> อันนี้ก็ที่บ้านแห เอาปลาเนาะ ทางนี้ นี่ก็ที่ลากกุ้งของมึง เอา เดี๋ยวสิไปดักถ่าทางคุณเด้อเอก มุมนั่น เออเดี๋ยวจะทางไปน้ำไปดักถ่าคุณ แหะเขาปลา เราว่ามันอยู่น้ำปลาสันพญานว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปรัดทางพุ่นเนาะ ผมว่าดักหาอยู่ดีเนาะ เบิ่งดูมาดิ แต่มีกุ้งบ่ น้ำเลิก โอ้มีอยู่มีอยู่ แต่ตัวน้อยอ่ะ น้อยครับ ออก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 แล้ว เลิกเตี๋ย อ๋อโอ้ เดี๋ยวโอ้เมียเดี๋ยวต่อ นี่ปะ
อืม เลิกน้ำ ขึ้นไปทางคุณเป็นจั่งใดวะ
ขึ้นเทิงนะแต่ว่าเขาเจ้าบ่เขาเจ้าบ่หลากเลยทีนี้มันเลิก เบิ่งทางป่าไปดิ เบิ่งครับเบิ่ง มาลุ้นกันนะครับ เมียเต็มด่างอีหลี <laughs> บังนี่ กูบอกแล้วมันอยู่นี่ เมียเต็มด่างเลยครับบังนี่ เบิ่งเบิ่งครับมาส้มกันครับ บังนี่ ป่านมาอยู่ เป็นหมูเนาะ เป็นปลากระบอกครับ ปลากระบอกปลากระบอก นี่ครับ นี่สู้สู้สู้ บาทนี่เต็มด่างเลยครับคุณนะ นี่ เต็มด่างอะไรเงี้ยเลยครับโอ้ยมันตีมันตีไปลั่นมันตีไปลั่น
ป่าที่เราว่าที่ปลาเดียด
เอาเลย ปิ้งกระแซบเออนั่น ทอดกระแซบตัวคือจังปลาซิวตัว เออ
จะก้างไหล
นี่เขากินดิบมาปลานี่นะ อีหลีหั่นเลยตะกี้มากับพวกพี่ชัน จิ้มวาซาบิ โอ้อีหลีตัว ปลานี่ที่มันนอกน้ำนี่แหละปลานี่แหละที่มาเอาปีนั้น นี่เต็มด่างเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งโอ้ให้เบิ่งครับ เป็นมีแต่ปลากระบอกนะครับเนาะ บาทเดียวเด้ครับนี่ นี่แหละปลานี่แหละมันนอกน้ำนี่ ปีนั้นมาเอาครัวบ่ไหวเลย
ปลาเนี่ย
เนี่ยเออนี่แหละปลานี่แหละที่ว่ามันนอกน้ำ ตากแล้วฝนตกกันดิ ได้ทิมเบิดกันดิ โอ้นี่ครับพี่น้อง
ตัวน้อยนี่บ่
โตซ้ำนั่นแหละประมาณนั่นแหละตัดหัวตัดหัว เออแต่ยังมาอยู่กันได้มาเฮ็ดปลาร้านี่ ตัดปัญญาละปลานี่ นี่นะครับเนาะ บาทเดียวนะครับนี่นะ ปลาอยู่เป็นหมูครับ ลองลองนี่มันได้อีก ข้างหลังบาทนี้ อืม นะครับ นี่จะโตรุ่นเดียวกันบัดครับ อืมมันท่านได้ไงนะครับนี่จะลูกมัน ตากแดด นะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกุ้งเนาะบัดนี้เนาะ กุ้งละบาทนี้ บ่บ่เป็นแต่มัน ไปเลือกเอาไป โอ้นั่นเบิ่งเขาเจ้า วิธีเขาเจ้าเห็นว่านะ ด่างเขาเจ้า เนี่ย เนี่ยอะไรเนี่ย คนละฟังเจ้ <laughs> เออลองไปเบิ่งฟังพุ่นทางพุ่นบ่ทันได้ไปลองมึงบ่ครับ ลองฟังพุ่นมึงเลยเด้ ไปเดี๋ยวไปดักไก่พุ่นอีก เอ้อสูตรได้บ่วันนี้สูตรไล่น้ำพร้อมบาน เฮ็ดทุกอย่าง ไปมาหากินคือกันเนาะ แม่นบ่เหยียบเตี่ย โอ้ทางพุ่นเตี่ย น้ำไหลแล้ว มาครับ <laughs> อยู่น้ำปลาเสร็จแล้วเนาะ โอ้ตักเอาเท่าซ้ำนี่ตักเอาเท่าซ้ำนี่ ปลาครับหมกปลา ปลาหมกปลา น้ำมันยังไหลเนาะกุ้งมัน อยู่แต่น้ำปลา ได้สูตรคือเพิ่น เลิกเด้อเนี่ย เอา ขึ้นเบิ่งดู พอได้อยู่ครับ รอบนี้ก็ได้ มีตัวกุ้งอยู่ เอ้า ผู้ใดเลี้ยงไก่น้อยใส่อีก
ความ
นี่ครับ หาอยู่หากินในเกาหลีใต้ครับ วันหยุดวันหยังเนาะโอ้ ใครอยู่
โอ้ยใครไปฟังคุณดู
เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาแต่ตัวกุ้ง มันพออยู่น้ำปลาหยาเนาะครับเนาะกุ้งมันอยู่น้ำปลาหยา จะได้ไป เลือกเอาอยู่บ้านพุ่นละเลือกเอาสิได้เลือกเอาแต่ตัวกุ้งละ
ลากไปนี่ก่อนดูลากไป
เพราะว่าเลือกขี้เหนียวบ่ไหวดอก
ไปลงมานี่
<laughs>
แจ็คลากใส่ฝานี่
หลายคักอยู่ขี้เหนียว เพราะว่าเอาไปส่วนเอาแต่น้ำปลาหยาเนาะมันอยู่น้ำปลาหยา กุ้งเพราะว่า มันหลีน้ำปลาหยาครับ เดี๋ยวค่อยเมื่อบ้านค่อยไปเลือกเอาตัวตกกุ้ง ก็เลือกนี่บ่ไหวดอกขี้เหนียวไร นี่ครับ พอได้อยู่ครับ อ่ะเบิ่งครับ แม่พานเนาะ เบาเอกกับเบาแม็กเนาะ อ่ะไปลากเขาไปพุ่น อ่ะ ผมก็จะ ไปดักขาทั้งพุ่นละ ตรงนี้มันมีน้ำ เข้ามาเนาะมัน กับมันมันก็อาจสิ มาซัว โอ้ ลื่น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  เป็นไง คือว่า ยำบ่ ยำเอาแต่ ลากเขาไปแต่น้ำปลาเนาะเพราะ มันอยู่น้ำปลาว่าซั่น <laughs> เด้อ โอ้คันมีวิ่งเงินเนาะ
เย็นเลย
มีวิ่งยำเอาน้ำ เออบ่เฮายำเอาไหม วิ่งบ้านเฮาไหม ก็วิ่งบ้านเฮามันยำ ยำปลาแล้วค่อยสิได้แบบนี้ อ๋อพอได้อยู่
ยากโคตร
<laughs> กินยากกินยากรอบนี้ มันน้ำใหม่เนาะครับมันตั้งแต่พายุเข้าน้ำมาพุ่นล่ะมันก็เลย บรรยากาศเปลี่ยน เอียงเปลี่ยนสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป มันก็เลยบ่หลายคือแต่กี้ละ แต่ก็พอได้อยู่เอ้า
เออ
พอได้ก้อยอยู่
บ่เมียก็ยังจังสั่นได้ไหม ไม่ได้ว่ายน้ำ
<laughs> บ่ได้ลุยน้ำเลิกความแม่นบ่ ไปเลือกเอาขี้เหนียวบ้านไปเลือกเอาตะโตกุ้งบ้านเฮา เลือกซอยกันผู้เดียวนั่นล่ะ มันนั่น มาเทศแล้วซั่น โอเคอยู่ ได้บาทละส่ำนี้ก็โอเคอยู่เด้ <laughs>
ลองของเก่าอีกดูฮะมัน แตกออกมาแล้ว ห้ากับ
เครื่องถุงคนนี้แล้ววัน
ได้บังอยู่นี่เด้บาทอยู่นี่ โอ้คืออยู่คืออยู่ พอได้แก้วแล้วล่ะเฮา พอได้แก้วอยู่พอได้แก้วอยู่ มื้อนี้ นะครับ ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวเมื่อเลือกเอาอยู่บ้าน อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันไป อีกครับ <laughs> ว่ามันอยู่น้ำปลากับมนปลาบาทเนี่ย กุ้ง มีปะ เบิ่งหนองครับสภาพหนองครับ เบิ่งหนอง น้ำขึ้นครับ เบิ่งอีกรอบนี้เนาะครับเนาะ เบิ่ง เบาเอกกับ เบาแม็กกับ เอากุ้งเบาอีกบ้านแหครับ พุ่นละอีทางพุ่นละ โอ้ยได้ยำเอาครับเพิ่น <laughs> ตัวน้อยเนาะ นี่ครับ เอิ้นว่า ลองกุ้ง กุ้งเกาหลีครับ อืม ได้ยำเอาครับ เอ สุดสุดยอดสุดยอด แต่ว่าหญ้าหลาย ขันหญ้าบ่หลายใครเนี่ย อันนี้เพิ่นก็มาใส่ด่าง ได้หลายปานใดแล้วปลาด่าง โอ้ปลาไหน มีแต่ปลาไหนติครับ โอ้ กับกระบอกว่ามีเออคือมีแต่ปลาไหนวะ เอ้าปกติมีปลากระบอกเด้ มีแต่รุ่นนี้เนาะปลาไหน <laughs> เอ้านั่นลากด่างเตะหัน เพิ่นใหญ่เตะ โอ้ บ่ขาดเบิดเตะ เอ้า เอ้า เบิ่งกุ้งเฮาบาดนี่ เอ้า บ่จักแล้ว โอ้เดี๋ยวทางใส่เลย ทางเลยทางเลย
แถวนี้
<laughs> อยู่น้ำปลา เอาใส่ที่ <laughs> โอ้ยกินเหยื่อไหม ตัวน้อยครับกุ้งก็ได้ครับ ไปแล้วเออไปแล้วพูดแล้ว เลือกขี้เหงื่อกันเนาะ นะรอบสุดท้ายเนาะ แบบนี้ โอ้ยมีจักสองตัวนี่แหละ
ทำหนึ่งอยู่
ได้เวลาละค่ำแล้ว มาชมอยู่บ้านเนาะไปเลือกอยู่บ้าน ยังไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะครับเนาะอันนี้ปลาปลา ปลานี่ก็ได้ หลายเติบอยู่เดี๋ยวนะ เอาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ ปลาแหะ เอาอี ปลาแหะนะครับ นี่ปลา นี่แต่รุ่นเดียวเลยปลากระบอกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่บ้านเนาะ นี่กุ้งอันนี้ปลา เอ้ย
มันก็เลยเป็น
ครับผมบัดนี้ก็มาฮอดห้องแล้วเนาะครับเนาะ มาเลือกบาทนี้เลือกกุ้งครับอันนี้ก็เป็นปลาเนาะ ปลาที่เบาอีเพิ่นไปว่านแห นะครับเป็นปลากระบอกครับ กับปลานี่ปลาไซตันครับนี่ อันนี้นี่โอ้ ทอดแซ่บนะครับปลาไซตันนี่ นี่แหละนี่แหละเขาเอิ้นปลาไซตัน นี่ นี่ก็เลือกกุ้งอยู่นะครับเนาะ แม่บ้านครับป้าหมูครับ เราเลือกกุ้งอยู่ นะฮะ อันนี้เป็นผักผักเขาไปเก็บนะครับไปแวะเก็บ อันนี้เป็นผักไปแวะเก็บหมูเพิ่นปลูกไว้ มีบักเขือบักทั่ว กะเพรา ผักแพรวครับผักบ้านเฮาครับผักไทยครับ นะครับเนาะ นี่ก็คัดเลือกกุ้ง ขี้เหงื่อหลายครับ ก็ได้มาเลือกนั่นอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ในบ้านเพิ่นก็ คัดกุ้งอยู่นะครับเนาะเลือกกุ้งเนาะ ปลานี่ก็ที่เบาอีว่าสิตากแดดครับ สีคั่วให้ปลา แดดเดียวครับนี่ครับนี่ปลา ถือแห ครับโอ้ย ของกินเยอะแยะเลยครับมื้อนี้ครับ หาอยู่หากินในเกาหลีนะครับเนาะวันว่างวัน หยุด ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ อ่าเป็นกำลังแรงใจครับ ในการสร้างคลิป <laughs> โอเคครับ ท้ายนี้ก็สวัสดีครับ